ใส่ก็ได้เอาสะดวกหันก่อน
เดี๋ยวแจ้งใส่นะครับ
ครับบ่เป็น
โอเค แล้วมันจะตกครับ เดี๋ยวไปแตะ
หน้าดำเนาะ
นั่นครับหน้าดำ อันนี้เบิ้งเป็นป่ะครับ เป็นครับ EQ นี่แหละครับ มันที่เป็น EQ ถ้าเบิ้งมีดิจิตอลก็เป็น นี่นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเส้นซื่อๆถ้า EQ หน้าล็อกมันนี่เป็น
รอบดี
สไลด์ซื่อนะครับ บัดนี้ นี่ เดี๋ยวตากระยาไม่ออกมานะ อันนี้ตู้แพงๆมันจะได้ปลายแหลมครับนี่
ไปแหลมได้นะ
แม่นครับ ถ้าตู้บ้านเฮามันสิตกลงมาครับ
ครับ
เสียงแหลมมันสิขึ้นบ่ฮอด มันเลยเฮ็ดให้เฮาฟังม่วนครับตู้แพงๆเนี่ย
เสียงมันจะเทียบได้เนาะ
แม่นครับ มันสิขึ้นสูงฮอดทีเลยครับ นี่นะครับ Yamaha นะ
มาอยู่แล้วครับใส่ละ
DXR 15 Mark II นะครับ
ใส่
รุ่น Mark II นะครับ นี่คือข้างหลังนะครับ เสียงดีอยู่แล้วครับ เสียงดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า พวกเราไม่ได้อยากซื้อ มิกดิจิตอลนะครับ เพราะว่า เราต้องให้หลายคนคุมเสียงได้นะครับ คุมเสียงด้วยได้นะครับ คนธรรมดา คุมได้เพราะว่าใช้ในงานรีสอร์ทนะครับ
ได้อยู่ครับ
ใช้ในรีสอร์ท ที่เจ้าของ ไม่อยากคุมเองนะครับถ้าใช้ดิจิตอลก็คือ คนอื่นจะคุมด้วยไม่ได้ครับคุมด้วยลำบากเพราะดิจิตอลค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ก็เลยมีใช้ mix อนาล็อก
ไปเอานั่นเนาะ
ใช้ mix อนาล็อกแล้วก็ เราใช้คอร์สจัดการเรื่องไมค์หอนนะครับ แล้วก็เก็บ EQ นิดหนึ่งนะครับเก็บรายละเอียดสำหรับงานกลางแจ้ง แล้วก็งาน ในห้องนะครับ เมื่อกี้เราทำในห้องเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำกลางแจ้งนะครับ
โครงการก่อสร้างเนาะ
ฮะ
โครงการก่อสร้าง
<laughs> ฝันไปเถอะ โอเค ตัวนี้ เราจะทำยังไงกับมันดีนะครับ เจ้า DX เนี่ย DX เนี่ยเป็นตู้ที่เป็นความใฝ่ฝันของผมเลยครับ DX ของ Yamaha นะครับ ผมก็สาย Yamaha นะครับ ความใฝ่ฝันเลย DX เนี่ย เราลิงก์ มันจะมี cross ในตัวอยู่แล้วครับ Power Amp สามารถตัดเป็น cross ได้นะครับ นี่นะฮะ จะตัด100 เฮิรตซ์หรือว่าตัด120 เฮิรตซ์ก็ได้ครับ ฮ้อน ร้อนแดด นี่นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะทำ EQ ไม่ได้นะครับ แล้วก็ชุดนี้น่ะ เป็น mix ธรรมดานะครับ mix ก็จะเก็บรายละเอียด EQ ไม่ได้นะครับ มันก็จะเกิดอาการบางทีก็มี เอาไปใช้บางทีความถี่ก็เกินนะครับ ไมค์ก็หอน แล้วเวลาไมค์หอนเราจะทำยังไง เราทำ EQ เก็บรายละเอียดไม่ได้ วันนี้เราก็เลยติดตั้ง cross ดิจิตอลนะครับของ BOTH Audio Technic นะครับ โจทย์นี้พี่เจ้าของเป็นคนตั้งขึ้นมานะครับ ให้ BOTH เอา cross มาใส่เลยครับ แล้วเราก็จัดเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกน้องได้ใช่อยู่อย่าให้จอมันดับเด้อ เพื่อที่จะให้ลูกน้อง คุมได้นะครับ โดยที่ถ้าเป็น mix ดิจิตอล จะเป็นคนที่มีทักษะ คุมได้ จะเป็นคนอื่นคุมลำบากนะครับ โอเค วันนี้เรามีโจทย์คือ ทำยังไงก็ได้ให้เสียงดีแล้วก็ไมค์ไม่หอน กับ mix ธรรมดา ในราคาไม่แพง ฮะ <laughs>
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า ปาด เอียงว่าหันก็ดำปื้อปื้ออยู่ว่าหัน แม่
มือปืนมือปืน
อ๋อมือปืนมือปืน
กระสุนปืน
นิดนึงครับ
กระสุนปืนอัดเด็กน้อยเด็กน้อยเคลียร์ทางเคลียร์ทางเคลียร์ทางตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะตีลังกาออกแล้วปากไผปากมันนะเตะปากไผบ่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 เว้ากันเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้ยเต้นผู้เดียวก็จังใส่พื้นที่หลายแถบ
เต้นสอง
มาลองจะเป็น
อย่าเศร้ามากมายมาสนุกกับหมอลำกันครับมนแนบกันเอพ่อค่ะ
หัวใจ แน่นอนว่าเพลงของกูไม่ได้ทำ
ไอ้ไหมมาแล้วไอ้ไหมมาแล้ว อกหักสารอกหักสารช่วงนี้ครับผม สายเดาสายเดายาวไป เจ็บจนชินละวินน้ำความหักละมีแต่คนคักคักทิมไอ้คือเก่า เลยเกิดบ่ดีชีวิตนี้จะเศร้าพอกันดูแม่นเจ้าบักอกหักนี่นะ เวลาลวงลาลวงช่วงเป็นเบาขึ้นไปสาวในการอยาก วาสนา น้ำพาให้เฮา บักสาว อยาก
ลอทงลอทงลอทง
เก็บไม้เลยตะแบตสิเบิร์ดก่อนดิ
ตามคำแนะนำสาวๆเลยค่ะข้างรถแห่ อีกสัก
ก็ได้รายละเอียดขึ้นครับเดี๋ยวผมพาฟังครับ
อะไรหูแย่อะไรหูแย่
อันนี้เสียงที่ผ่าน EQ ครับ ผ่าน EQ ของคอร์สนะครับ มันจะฟังง่ายขึ้นครับฟังสบายขึ้น
คอยเป็นลูกอีสานบ้านนาตัวจริงคอยหูทุกสิ่งยกเว้นหูจักความ คอยเป็นคนมักสาวมัก
อันนี้เสียงแฟลตนะครับที่ไม่ผ่าน EQ
แค่คอยว่าเต็ม เมื่อนี้หูสึกว่าขี้ขัน
มันจะออกเสียงกลางหน่อยครับ mid low ไม่ค่อยมีนะครับ
กิน ท้องฟ้า
มันจะออกวงๆหน่อยนึงนะครับ
ได้ออกหากิน
อ
ท้องถิ่นบ้านนา ก้าวขาออกมา สิ่งที่ตาม
อกดังๆหน่อย
ก็
มันจะฟังหนวกหูหน่อยนึงนะครับ
สู่นั้นหู
ส่วนเสียงแต่ง
สุนันหูยแต่ละตาแต่ละตาแต่ละตาสุนันหู
มันจะเก็บให้มันไม่หนวกหูนะครับเก็บความถี่
คอยคิดมอง นั่นคอยคิดมอง
มันจะฟังหนาๆขึ้นนะครับเนื้อเสียงจะหนาขึ้นนะฮะแล้วก็เบสกระชับขึ้นนะครับ
คอยคิดมอง คอยคิดมองคอย